ไปแต่งตัว
I feel it coming. I feel it taking control. It's the hurt I imagine. From us to nothing. There's something missing you stole. And it's a little tragic. I know I'm better off living without your love. But time and again, my thoughts go back to when we were crazy kids with a lot of feelings. I'm too proud to beg and
วันนี้เราเดินทางไกลกันนิดนึงนะคะ นะคะ เราจะไปที่ชิซึโอกะกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ปากับพี่ต้อมไปพักที่ชิซึโอกะพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมา โอเคทุกคนพร้อมอ่ะเดี๋ยวเราเต็มตัวออกเดินทางนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาแวะที่ Family Mart ซื้ออาหารการกินก่อนนะคะ อาหารการกินด้วยลูก อันนี้ก็ได้ เร็วเอาข้าวข้าวด้วยสรุปข้าว อาหารการกินบนรถนะคะ เยอะมาก
And even though you can tell there's something I can't get over, I know I'm better off living without your love. But time and again, my thoughts go back to when.
ตอนนี้คือเรามาเรื่องงานก่อนนะคะ มางานเกี่ยวกับของเก่านะคะ
Too proud to beg and too dumb for stealing. When I rode with you, it was all downhill, and losing control was a part of that thrill.
นะ วันนี้ทำงานค่ะทำงาน ก็พาพี่ปากับพี่ต้อมนะคะ มา เอ่อ เตรียมของที่จะส่งไปเมืองไทยนะคะ ก็จะเป็นของมือสองนะคะ แต่ว่าบางอันพูดว่ามือสอง แต่จริงๆคือแบบสภาพดีมาก เหมือนแบบของใหม่เลยนะคะ แต่ก็เรียกรวมๆว่าเป็นของมือสอง ก็เดี๋ยวเราจะส่งไปเมืองไทยนะคะ แล้วก็จะขายแบบเหมานะคะ ไม่ได้ขายแบบเป็นปลีกเป็นชิ้นๆ คือใครสนใจแบบอย่างเช่น ต้องการเป็นพวกจานอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเหมาได้นะคะ หรือว่าต้องการเป็นของประเภทไหนอย่างเงี้ยค่ะ เลือกได้ ก็ติดต่อมาทาง ไลน์ บี ได้เลยนะคะ พาลินะมาเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแบบตู้แบบนี้นะ เคย เพิ่งเคยเข้าเป็นครั้งแรก <laughs> ห้องน้ำแบบตู้นะคะ จะเป็นแบบเคลื่อนย้ายได้ อ่า เป็นแบบแนวๆนี้ อื่นเราพักแล้วก็ไปกินข้าวกันก่อนนะคะ มาที่ร้านสักยะนะคะเป็นร้านที่มีเฉพาะที่เนี่ยค่ะ โอ๊ย ร้านนี้คนเยอะนะคะ รอหนึ่งชั่วโมง อ้าว เปลี่ยนร้าน เปลี่ยนมาร้านราเมงแทนนะคะ คือเรามีกันแปดคนนะคะ วันนี้สมาชิกเยอะนะคะ โต๊ะเขานั่งไม่ได้นะ ก็แยกนั่งกัน ร้านนี้คือเขาเป็นราเมงมิโซะขาวนะคะ แล้วก็ราเมงมิโซะแดง แล้วก็ราเมงแบบมิโซะเข้มข้นนะคะ ริคุนี่คือแพ้เกสรต้นสนนะคะ คันตา
え、意味ないです。
หยอดตาก่อน ใช้ยาหยอดตาที่ซื้อมาเมื่อวานพอดี อุ๊ย เข้าตาหรือเปล่าเมื่อกี้มันโดนตาเลยเหรอลูก เซตเด็กของลินะนะคะ อันนี้ของเลโอนะคะ เป็นแบบ เอ่อ มิโซะแดงค่ะ เนี่ยน้ำจะเข้มๆนะคะ อันนี้ของบีคือแบบมิโซะขาวค่ะ
Part of me still wants you. I've got my own thing. And I
นี่คือเราก็มาส่งพี่ปลากับพี่ต้อม เอ่อ ทำเกี่ยวกับตู้ก่อนนะคะ ตู้ของมือสองนะคะ
うん、近い。
แล้วพี่ปลากับพี่ต้นก็จะอยู่ที่นี่
さあ。
จนกว่าจะทำของเสร็จแล้วถึงจะกลับไปหาเราที่บ้านนะคะ ส่วนเราก็ไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ついたかわいい。
อันนี้ก็คือแบบเป็นเมือง Hamamatsu นะคะ ซึ่งเป็นเมืองอยู่ในจังหวัดชิซุโอกะ อยู่ติดกับไอจิอะค่ะ ก็เลยไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ แล้วแบบดูเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะเนี่ย ถนนก็ใหญ่ไปหมดเลย เด็กเราสลบไปนะคะ สองคน ลิคุกับลินะ นอนกันคนละเบาะไปเลยนะคะ
ずっと下がっちゃう。
อืม เลโอก็อยู่คุยเป็นเพื่อนมัมม่าไปก่อน ก่อนที่มัมม่าจะง่วง
A part of me still wants you. A part of me still.
คือแบบจะมาปราสาท ปราสาทอะไรนะลูก
浜松。
Hamamatsu นะคะ แล้วแบบหาที่จอดรถไม่มี ที่จอดรถซ่อมอยู่อะไรก็ไม่รู้ แล้ววนมั่วมาก แล้วไปเหมือนขึ้นเขา แล้วไงต่อกับชีวิตล่ะคะเนี่ย หาที่จอดรถต่อไป เรามาจอดตรงที่ทำการเมืองของ Hamamatsu นะคะ แล้วดูความใหญ่ของที่ทำการเมืองของเขากับแถวบ้านเรา <laughs> โอ้ยเมืองเขาใหญ่อ่ะ เดี๋ยวริคุไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ แล้วนี่ที่นี่เขาให้จอดรถแบบ เอ่อ วันละห้าร้อยเยนค่ะ ก็เลยโอเคเลย แล้ววันนี้ดันแบบหนาวมาก แล้วลมแรงสุดๆ อุ๊ยแบบ แหมไปเมืองไหนเขาก็แบบมีแต่ใหญ่ๆแล้วดูเมืองเราเล็กมาก แต่ก็ว่าเมืองเราเป็นเมืองเล็กๆนะคะ เมืองเรามีคนอยู่แค่สามหมื่นคนเองแต่ที่นี่เขาเมืองใหญ่มากเลย ก็มองเห็นปราสาทแล้วนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วทำไมมันไม่มีคนเลยอะลูกทำไมคนเขาไม่มากันหรืออะไร
Taking control. It's the hurt I imagine from us to nothing. There's
โอ้ย คำว่ามาปราสาทแปลว่าต้องเดินขึ้นนะคะ ขึ้นเขาขึ้นเลยเอ้ยนิดเดียวลูกขึ้นนิดเดียวถึงแล้วถึงแล้วมาลูกมาสู้ๆนิดเดียวเองที่นี่ที่นี่ไกลมากไม่ต้องเดินไกล <laughs> โอ้ แต่ก็ไม่รู้มีอะไรบ้างนะ ที่นี่ก็เพิ่งเคยมา เดี๋ยวเดี๋ยวมาเหนื่อยอยู่ เนี่ยขึ้นนิดเดียวถึงแล้ว แต่ทางขึ้นชันนิดนึง <laughs> เหนื่อยอยู่ดี
Thrill. A part of me still wants you.
ขึ้นนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วนะคะ แต่แบบเนี้ยมันไม่สูงเลยแค่นี้เอง
I've got my own
อะไรเหรอ มาเข้าไปข้างในกันดู
But these are long days, and even though you can tell, there's something I can't get over.
นี่ก็คือแบบเห็นเมือง Hamamatsu นะคะ และนี่คืออะไรลูก ต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอ อ๋อ ต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ ถึงจะเข้าตรงนี้ได้ อ่ะปั๊บงั้นเราไปเข้าที่ปราสาทกันก่อน อันนี้เฉพาะผู้ใหญ่นะคะ เสียเงินสองร้อยเยน เด็กฟรีค่ะ อันนี้เขาบอกให้ขึ้นมายืนบนเนี้ยแล้วก็ถ่ายรูปอะลูก ถ่ายกับอะไรหรอ <laughs> ถ่ายอะไรอะ ให้เราไปยืนบนนี้เพื่อถ่ายรูปอันนี้หรอ ใช่ใช่เหรอลูก ไม่น่าจะใช่ปะใช่ใช่อันนี้เนี่ยนะ อ่ะลงไปข้างล่างกันก่อนเลยนะคะ ปราสาทนี้มาแปลกนะคะ มีลงข้างล่างด้วย
あ、まあ、ああ、
อะไรคะ
さっきここにぶつかりそうだった。
อ๋อมันมันมาเกือบชนเหรอคะ อ๋อ อ๋อเขาบอกว่าให้มาถ่ายอะไรอะลูก ถ่ายฐานปราสาทเนี้ยเหรอ อ๋อ ถ่ายบ่อน้ำใต้ดิน ก็เป็นแนวแบบประวัติของปราสาทนะ คะ
Part of that thrill. A part of me still wants you. A part of me still wants you. A part of me still wants.
ขึ้นมาชั้นบนสุดละชมวิว โอ้ยลมแรงมาก นี่ก็เลโอพยายามมองหาว่าเราจะมองเห็นฟูจิซังไหมนะคะ <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่รู้จะเห็นไหมด้วยเพราะว่านี่มันค่อนข้างจะไกลนะคะ จังหวัดชิซึโอกะก็จริงแต่ว่า อยู่แบบมาทางไอจิอะ อืมปราสาทนี้ไม่ค่อยสูงใช่ นี่นี่เขาบอกฟูจิซังอยู่ตรงนี้ค่ะ เออน่าจะแบบโดน โดนภูเขาอื่นบังอยู่นะคะ ไม่เห็นเลย นี่ของฝากนะคะ นี่ชอบสัญลักษณ์อันนี้น่ารัก ต่อนะคะ มันคืออะไรนะคะ เอาไว้ยิงปืนใหญ่ใช่ไหมลูกเอ้ยยิงอาวุธยิงอาวุธ อ่า ยิงอาวุธตรงนี้ต้องใส่รองเท้าแตะนะเอ้ยรองเท้า slipper สรุปในนี้คืออะไร <laughs> มีให้แบบ มีจัดจัดแสดงโชว์นิดนึงแล้วก็มีอ้าว กดกระจับอง อ๋อ เป็นที่เอาหินโยนลงไปใส่ศัตรูเหรอลูก อ๋อ อ๋อ ตรงนี้เป็นประตูใช่ป่ะเราก็เอาหินโยนลงไปเลย อ่า อุ๊ยชอบป้ายเมืองนี้มากเลยนะคะเนี่ย คือมันใช่เลย มันคือแบบ เออซามูไรมองดูเมืองที่ศิวิไลซ์อุ๊ยมันใช่มาก โอเคค่ะ แล้วเราก็ไปที่ต่อไปกันอีกที่หนึ่งนะคะ แถวนี้แบบอารมณ์นาโกย่าเลยนะคะเนี่ย ก็ข้างหน้าเนี่ยนะคะ เป็นสถานี Hamamatsu นะคะ สถานีใหญ่ค่ะ แถวนี้ก็เลยแบบใหญ่แล้วก็เจริญตามไปด้วยนะคะพอหลุดจากสถานีปุ๊บ อ้าว ธรรมดาเลยนะคะ เมือง <laughs> ตอนนี้คือแบบเรามาแวะตรงแถวริมทะเลนะคะ เลโอเขาจะบอกว่าจะมาดูเขาเรียกว่าอะไรคะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะทะเลทรายเหรอลูก ดูนค่ะดูนแบบนี้นะคะอันนี้ Nakatajima สกิลนะคะ Nakatajima สกิลค่ะ ใดๆคือหนาวเกินไป เอาใหม่ดูรูปใหม่ อ่ะ รูปเป็นอย่างนี้นะคะ อุ๊ยอุ๊ยทรายแบบทรายละเอียดสวย นุ่มนิ่มอ่ะ
Losing control was a part of that thrill. A part of me still wants you.
นี่ค่ะ
A part of me still wants you.
ทะ เลทราย
A part of me still wants you.
ใช่รูปมันก็ดูเป็นทะเล ทราย
A part of me still wants you.
นี่เขาเรียกปีนภูเขาทรายนะคะ เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เมื่อกี้ปีน แต่ของน้องเจ้าของที่ปีนทราย แล้วแบบปีนยากด้วย อุ๊ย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 
I feel it coming.
อ๋อดูภูเขา
I feel it taking control.
ลงกันต่อค่ะ ลงไปที่ทะเลนะคะ
It's the hurt I imagine from us to nothing. There's something missing you stole. And it's a little tragic. I know I'm better off living without your love. But time and again, my thoughts go back to when we were crazy kids with a lot of feelings. I'm too proud to beg and too dumb for stealing. When I rode with you, it was all downhill, and losing control was a part of that thrill. A part of me still wants you. A part of me still wants you.
นี่กูกางเกงเปื้อนหมดแล้ว
I've got my own place, an extra toothbrush as well.
ทุกคนเสื้อเปื้ อน
For someone you don't know of.
เสื้อเปื้อน
But these are long days, and even though you can tell, there's something I can't get over.
อ้าวเดินลงกันต่อ ค่ะ
I know I'm better off living without your love.
เนินทราย
But time and again, my thoughts go back to when
โอ้ยตอน ขึ้นขึ้นได้นะคะตอนลงลง ไม่ได้ มันชันมากแต่ไม่ดู
we were crazy kids with a lot of feelings.
ก่อน ก็จะเห็นไม้ที่เขาทำเอามากันๆตรงนี้นะคะ นี่นะคะเขาจะแบบมีตัวไม้กั้นๆเหมือนกำแพงเนี้ยนะคะ ประมาณว่าแบบทำไว้เพื่อไม่ให้เวลา
今ヤッホーって言ってて。
ลมมันแบบพัดมาแรงๆอะค่ะ แล้วทรายมันไหลลงมานะคะ
えー、戻ってこきませんでした。
ก็เลยแบบกันเอาไว้ประมาณนั้นตามที่เลโออธิบายให้ฟัง เป็นการแบบว่า
チピチピチャパチャ。
ปกป้องไม่ให้ตัวสันทรายหรือภูเขาทรายตรงนี้มันหายไป แล้วก็คนที่ทำตรงนี้มาปะไว้ก็คือโรงเรียนประถมนะคะ เดี๋ยวขอคืนทรายก่อนนะคะ
砂出して。ちょっと。
ทรายเต็มรองเท้าแน่ๆเลย ทรายละเอียด
ああ、靴下も。
แล้วเททรายก่อนลูกเททราย เททรายออกจากรองเท้าให้หมด โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องเอากลับบ้าน เอารองเท้า โอ้ย ทุกคนคือแบบทรายสุดๆนะคะ อ่ะลิคุเททรายทิ้งสิลูก โอ้ย เยอะสุดๆอะลิคุ เหรอ ไปขนทรายมาทำไมอ่ะ ตอนนี้คือมาแวะที่จุดพักรถนะคะ จุดพักรถ เอฮามะฮามะอะไรนะลูกฮามะอะไรลูกฮามาดาโกนะคะ ทะเลสาบฮามานะจะมองเห็นทะเลสาบไหมอะทะเลสาบนะคะอืมคือมันมืดไปแล้วอ่ะอ่ะน่ารักค่ะอ่ะโอเค อืมอันนี้มีอุนางิดง อืมอุนางิเนาะอุ้ยอ่าก็ต้องมีอุนางิพาย เป็นขนมรูปเหมือนแบบเอ่ออุนางินะคะ เหมือนปลาไหล เอออันนี้น่ารักอะลูกดูสิหน้าตาน่ารักน่ารัก
これだけ。
<laughs> เท่าไหร่ลูกแปดร้อยเก้าสิบหกเยน แต่น่ารักมากเลยนะ อุ้ยอันนี้ส้มเหรอลูก อันนี้น่ากินอ่ะน้องหมาชอบกินส้มด้วย
買う。うん。
วันนี้เป็นอุนางิปลาไหล
うなぎ。
ใส่กระปุก
せんにひゃくさんじゅうえん。
อ๋อ ตรงนี้เป็นแบบซูเปอร์เลยเนาะลูก เหมือนซูเปอร์เลยอะ
今日、今日、今日
อุ้ยอันนี้ร้านอะไรอะแล้วก็ลีนานะคะ อยากกินไอติม thirty-one Baskin Robbins นะ
で。
ไม่หรอแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
You can tell there's something I can't get over. I know I'm better off living without your love. But time and again, my thoughts go back to when we were crazy kids with a lot of feeling.